สวัสดีครับเพื่อนๆครับเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งลุงต๋อมมาแล้วครับการทำโต๊ะปลูกผักก็คือด้านหลังลุงต๋อมนี้นะครับลุงต๋อมไปซื้อเหล็กมาแล้วก็มาให้น้องช่างทำโต๊ะเพื่อที่จะปลูกผักก็คือให้มันสูงระดับที่อยู่ในระดับเอวที่เราปฏิบัติงานได้ง่าย โดยลุงต๋อมออกแบบง่ายๆนะครับใช้ กระดาษนี่แหละนะครับเขียนออกแบบจากที่ไปดู งานมาไปศึกษางานมาแล้วก็ดู บางตัวอย่างนะครับจากในอินเทอร์เน็ตของท่านอาจารย์หลายๆท่านที่ทำไว้เดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวที่ทำโต๊ะปลูกผักให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ นี่ก็คือโต๊ะที่ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะออกมาเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้เลยโต๊ะปลูกผักยาวหกเมตรตามความยาวของเหล็กที่เราซื้อมาหนึ่งเส้นเลยนะครับ หนึ่งโต๊ะใช้เหล็กเส้นกัลวาไนซ์จำนวน หกหุนสิบเส้น สี่หุนเจ็ดเส้น แล้วก็ออกแบบเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับแต่ละห้องของขาโต๊ะห่างกันสองเมตร ความสูงเนี่ยเจ็ดสิบห้าเซนระดับปฏิบัติงานของแต่ละท่านนะครับซึ่ง ไปปรับเปลี่ยนได้นะครับตามความสูงของเพื่อนๆหากอยากเอาไปเป็นต้นแบบนะครับ ก็เราตัดเป็นท่อนๆพวกนี้ไว้ก่อน ส่วนโค้งหลังคาใช้ขนาดสี่หุนความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเอามาโค้งเป็นหลังคาสำหรับให้แผ่นผ้าพลาสติกคลุมกันฝนข้างบน เหล็กที่ได้มาเนี่ยก็เอามาตัดเตรียมไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเชื่อมต่อกัน ความยาวของตัวโต๊ะเนี่ยนะครับลุงต๋อมใช้ตามความยาวของเหล็กเส้นกัลวาไนซ์ที่ซื้อมา ขาโต๊ะ ตรงข้างล่างเนี่ยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเป็นเหล็กขนาดหกหุนเนี่ยออกแบบตามความสูงเลย พื้นโต๊ะจะยาวหกเมตรระยะห่างเสา แต่ละขาโต๊ะเนี่ยนะครับสองเมตร ตามความยาวเหล็กเส้น ที่ซื้อมาหกเมตรนะครับ ตรงขาที่สองที่สามนะครับขาโต๊ะตรงกลางเนี่ยจะเสริมเหล็กกันขาโยกไว้ความยาวของขาที่ใช้เสริมก็คือสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับเป็นเสาค้ำสามท่อนตรงขาที่สองและขาที่สามไม่ให้ขามันโยกมันคลอนนะครับเวลารับน้ำหนักเยอะๆเนี่ยเสาตรงกลางเนี่ยสำคัญมากเขาจะรับน้ำหนักเยอะกว่าเพื่อน เสริมมุมฉากของโต๊ะนะครับด้วยเหล็กขนาด สิบห้าเซนติเมตรเพิ่มความแข็งแรงไม่ให้เขาโยกนะครับเวลาเอาเคลื่อนย้ายหรือว่าใช้ไปนานๆ ทีนี้ตรงกลางโต๊ะนะครับ พื้นที่จะรับน้ำหนักลุงต๋อมก็จะเสริมด้วยเหล็กขนาดหกหุนยาวตลอดทั้งโต๊ะนะครับ ก็คือหนึ่งเส้นพอดีนะครับ ความยาวเสริมตรงกลาง เพื่อที่จะวางกระเบื้องช่วยกระเบื้องรับน้ำหนักอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ เชื่อมอขอบโต๊ะให้สูงขึ้นมา สิบห้า เซนติเมตร อันนี้จะเป็นกระบะส่วนของกระบะที่จะเอาดินปลูกเนี่ยมาวางข้างในแล้วนะครับ เสริมความสูงของกระบะขึ้นไป สิบห้า เซนติเมตร จากนั้นเนี่ยนะครับ เคาะจุดที่มันเป็นเศษเหล็กที่เราเชื่อมเอาออกเพื่อที่จะไม่ให้เป็นรอยในการเกิดสนิมได้ก่อนที่เราจะทาสี เรียกว่าทำความสะอาดโต๊ะตรงรอยเชื่อมทั้งหมดเลยนะครับตรงโค้งหลังคานะครับ ใช้เหล็กขนาดสี่หุนความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ทำเป็นโค้งหลังคาแล้วก็ต่อขาลงมา สิบห้า เซนติเมตร เพื่อที่จะใช้สวมกับเสานะครับ อันนี้คือเสาหลังคา หก หุน ยาว หนึ่ง เมตรนะครับ ต่อปลายด้านล่างด้วยขนาดเหล็ก สี่ หุน ยาว สิบห้า เซน ใช้สวมกับฐานเสาข้างล่าง จากนั้นนะครับก็ประกอบแล้วก็ทาสีกันสนิมหรือว่าจะเอาวางไว้ก่อนก็ได้นะครับ โครงหลังคาพวกนี้เอาวางไว้แล้วก็ทาสีให้เรียบร้อย แล้วมาประกอบผึ่งแดดให้แห้ง ให้สีแห้ง ถ้าจะให้ดีก็ทาสักสองรอบหรือสามรอบก็ก็ยิ่งดีนะครับ อันนี้ตรงโครงหลังคาครับจะมีเหล็กเส้นสี่หุนสอดไว้ยาวตลอดทั้งขอบของหลังคานะครับ เอาไว้ยึดผ้าพลาสติกครับ ตัวโต๊ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ทาสีเรียบร้อยผึ่งแดดรอให้แห้ง เดี๋ยวค่อยย้ายไปที่แปลง จากนั้นนะครับเราก็ถอดออกแล้วขนย้ายมาเตรียมประกอบตรงแปลงที่จะปลูกตรงตำแหน่งฐานของโต๊ะใช้ก้อนอิฐมารองนะครับ ไม่ให้เขาโดนดินเดี๋ยวจะเป็นสนิมนะครับ ปรับระดับของโต๊ะไม่ให้มันเอียงก็คือบางพื้นที่เนี่ยมันจะอาจมีความสูงต่ำไม่เท่ากันก็ใช้ก้อนก้อนอิฐหรือว่าอาจจะต้องขุดดินนะครับ หรือเสริมดินให้โต๊ะอยู่ในระดับระนาบเดียวกัน อันนี้คือโครงที่เริ่มประกอบแล้วนะครับ เอาตัวโครงโต๊ะตรงฐานมาตั้ง เอาเสาข้างบนมาเสียบนะครับ สวมลงไป ใส่เสาแล้วก็ใส่โครงหลังคานะครับ ที่เป็นตัวเหล็กโค้งๆ ประกอบโครงหลังคาก็สวมลงไปแบบนี้นะครับ ทำไปจนครบ ตรงปลายของชายหลังคานะครับลุงต๋อมจะทำเป็น เหล็กกลมเป็นรูไว้แล้วก็เพื่อที่จะสอด เหล็กเส้นสี่หุนยาวหกเมตรเนี่ยตลอดทั้งโต๊ะ เอาไว้เป็นที่ยึด ผ้าพลาสติกที่เป็นหลังคากันฝนครับ อันนี้เป็นประกับสำหรับที่จะยึดโครงหลังคาข้างบนสุดนะครับก็เราเอามาตรงแปลงปลูกแล้วเนี่ยไม่ได้ต่อไฟฟ้าไว้ฉะนั้นการจะเชื่อมการจะออกจะต่อมันก็ยากแต่ว่าถ้าใช้ตัวเหล็กตัวนี้ครับเป็นเหล็กประกับเอามายึดเนี่ยมันจะอยู่แบบแน่นเลยนะครับแล้วก็เหล็กประกับตัวนี้ทนทานด้วยไม่เป็นสนิมการเกาะก็คือเอา ตรงโค้งปลายตะขอเนี่ยเกาะก่อน เกาะเหล็กคาน ข้างบนขนาดสี่หุนเนี่ยนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็ เดี๋ยวมันจะล็อกเองนะครับเอาไป โค้งลัด ใต้คาน จากนั้นเอาปลายที่ยาวที่สุดเนี่ยเกาะไปก่อนนะครับเอาปลายที่ยาวที่สุดเกาะไปก่อน ให้มันยึดได้ก่อน แล้วค่อยเอาปลายที่สั้น มาเกาะมันก็จะยึดแน่นแบบนี้เลยนะครับ แน่นมากยังไงก็ไม่หลุดแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเดินสายไฟลากสายไฟมาไกลๆอันนี้ส่วนหลังคาด้านบนนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เหลืออีกนิดนึงเรื่องของเสริมไม่ให้มันเป็นท้องช้างของผ้าพลาสติกก็คือใช้ลวด ลวดมัด ตำแหน่งระหว่าง ชายคาด้านล่างกับคานข้างบนนะครับอันนี้ดึงเป็นลวดยาวตลอด จากนั้นเราจะ ใช้ผ้าพลาสติกเนี่ยคลุมข้างบนมุงเป็นหลังคาหรือว่าถ้ามันไม่มีฝนเนี่ยนะครับช่วงหน้าแล้งลุงต๋อมก็ใช้แค่สแลนเนี่ยกันแดดสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แล้วเอาแผ่นกระเบื้อง กระเบื้องที่ซื้อได้ลุงต๋อมไปซื้อกระเบื้องเก่ามานะครับ เป็นกระเบื้องขนาดความยาวหนึ่ง เมตรยี่สิบเซนก็จะมาวางพอดีเลยนะครับวางบน กระบะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาดินที่เราหมักไว้เตรียมไว้เนี่ยเอามา ใส่ลงในกระบะนี้แล้วก็ค่อยปลูกนะครับ อันนี้คือรูปร่างที่ลุงต๋อมประกอบใกล้จะเสร็จแล้วแหละนะครับเดี๋ยวตอนจะปลูกจริงๆเนี่ยก็จะต้องลอง หาผ้าพลาสติกหรือว่าสแลนหรือตะข่ายสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยนะครับมาลองก่อนแล้วเอาดินปลูกมาใส่ นะครับก็ค่อยปลูกอีกทีหนึ่งส่วนระบบน้ำเดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปก็แล้วกันว่าลุงต๋อมจะใช้ระบบน้ำยังไงดีนะครับ เอาละนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ลุงต๋อมเอามาเล่ามาแชร์ประสบการณ์หวังว่าโต๊ะปลูกผักตรงนี้คงจะได้ปลูกผักในไม่ช้านี้ตอนนี้ลุงต๋อมเพาะผักไว้แล้ว ก็ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้รับการแจ้งเตือนจากลุงต๋อมหากมีคลิปใหม่ๆทางการเกษตรมานำเสนอครับ วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ